สำนักงานคลังจังหวัดพัทลุงขอถ่ายทอดความรู้เรื่องแนวทางปฏิบัติในการคืนหลักประกันสัญญา ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งวงเล็บสองกำหนดว่าหลักประกันสัญญาให้คืนให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็วและอย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วันนับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว แต่เนื่องจากเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่องเรียบร้อยแล้ว หน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้ หรือได้ดำเนินการตรวจสอบและติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาแล้วปรากฏว่า คู่สัญญาไม่มีรายชื่อหรืออยู่ในสถานะร้าง หรือได้ติดตามให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว แต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืน ซึ่งตามประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลให้หน่วยงานของรัฐมีภาระในการเก็บรักษาเงินหลักประกันสัญญาดังกล่าว เพื่อให้หน่วยงานของรัฐมีแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการคืนหลักประกันสัญญา จึงกำหนดแนวทางปฏิบัติในการคืนหลักประกันสัญญาดังนี้ หนึ่ง ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนสิ้นสุด ระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่อง ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุด วหนึ่งหนึ่งเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อสิ้นสุดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญาโดยสามารถติดต่อคู่สัญญาได้ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามระเบียบข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งวงเล็บสอง โดยคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็ว และอย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วันนับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญา สาม กรณีที่หน่วยงานของรัฐได้ติดตาม ให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว แต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืน ส่งผลให้ไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันได้ตามระเบียบ ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามสามหนึ่ง ประกอบมาตรา สามสามสาม เกี่ยวกับการรับชำระหนี้และการวางทรัพย์ดังนี้ โดยเหตุที่จะขอวางทรัพย์มีดังนี้ หนึ่ง เจ้าหนี้บอกปัดหรือปฏิเสธ ไม่ยอมรับชำระหนี้โดยปราศจากมูลเหตุ อันจะอ้างกฎหมายได้ สอง เจ้าหนี้ไม่สามารถรับชำระหนี้ได้ และ สาม ลูกหนี้ไม่สามารถหยั่งรู้สิทธิ์ของเจ้าหนี้หรือรู้ตัวเจ้าหนี้ได้แน่นอน สำหรับวิธีปฏิบัติและหน้าที่ของผู้วางทรัพย์ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามแนวทางการวางทรัพย์ที่กรมบังคับคดีกำหนด กรณีที่สี่หากหน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้ หรือได้ดำเนินการตรวจสอบ และติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาแล้วปรากฏว่า คู่สัญญาไม่มีรายชื่อหรืออยู่ในสถานะร้าง ทำให้ไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้กับคู่สัญญา และสำนักงานวางทรัพย์ไม่อาจรับการวางทรัพย์ได้ เนื่องจากไม่สามารถบอกกล่าวแจ้งการวางทรัพย์ให้เจ้าหนี้ทราบ อันจะเป็นผลให้การวางทรัพย์ สมบูรณ์ตามกฎหมายได้ กรณีนี้หลักประสัญญาดังกล่าว ถือเป็นเงินที่หน่วยงานของรัฐได้รับไว้ตามสัญญา และต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน ตามนัยมาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการนำส่งเงินเป็นรายได้ของหน่วยงานของรัฐนั้น ทั้งนี้หากมีเหตุที่จะต้องคืนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ ในภายหลังหน่วยงานของรัฐ จะต้องขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง เพื่อขอถอนคืนเงินรายรับ หลักประกันสัญญา เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงิน ตามข้อบังคับกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการหักรายรับจ่ายขาดและการถอนคืนเงินรายรับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือระเบียบข้อบังคับ หรือแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานของรัฐนั้นต่อไป ทั้งนี้หากท่านมีข้อสงสัย ประการใด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดพัทลุง ขอบคุณครับ